โมเมนต์น่ารักสองว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ยืนสวมกอดกันทั้งน้ำตา ก่อนอื่นเลยทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางด้านนางเอกสาวชื่อดัง แต้วธนพร ที่ล่าสุดเพิ่งถูกหวานใจหนุ่มไฮโซ ณัย ประณัย เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานท่ามกลางความยินดีของเพื่อนๆอีกมากมาย และในเวลาต่อมาทางด้านแมทภีรนีย์ก็ได้ออกมาแสดงความยินดีกับแต้วโดยการเขียนข้อความเอาไว้ว่า คันปากสุดๆ so so happy for both of you รักนะป้าแต้วร้องไห้ไม่หยุด พูดอะไรไม่ได้เลย แอดแต้ว และในเวลาต่อมาทางด้านนิษฐาก็ได้เผยโมเมนต์แมทภีรนีย์สวมกอดแล้วก็ร้องไห้ทั้งน้ำตา โดยมีข้อความที่เขียนว่า ตามกันมาติดๆ รักทั้งคู่ ก็เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยของแฟนคลับแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับสาวแต้วด้วยนะคะ และก็ขอให้ว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง แต้วและแมททั้งสองคนมีความสุขมากๆค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ